เฮ้ยเพื่อน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกตัวนะครับ ในแบบ Skibidi Toilet Tower Defense ครับ โอเค ขอประประกาศก่อน จะได้ยินเสียงเสียงปืนนิดนึงครับ น้องผมเล่นโทรศัพท์อยู่ ซึ่งอย่าลืมไปติดตามชื่อไอช่องน้องผมด้วยนะครับ ตอนนี้มันไม่ค่อยลงคลิปเลยเลยซ้ำเพื่อนโล่เหรอผมจำได้ไอ้ไอ้นี่โล่แน่นอนมันต้องการโล่ การโล่ ฟรีสเหรอ อ่ะเราเล่นเราเล่น กูยังไม่แจกตอนนี้ครับ เพราะเรานั้นจะแจกในอีก สาม สอง หนึ่งโอเค ที่เหลือก็แค่ร้อยคน แอดมาครับมึงมาเลยเนี่ย แจกตัวครับแจกตัว อ๋ออ๋อ <laughs> เอานี่ลงด้วยจะได้เรียกคน ไม่รู้ว่าจะช่วยด้วยไหม ตอนนี้ครับผมจะแจกตัว แจกตัวครับ แจกตัวครับ มาอะไรเนี่ยกูแหลกเว้ย โอเคคนนี้น่าจะต้องมาแจก เอาไปเลย คนนี้เขาจะเทรดไหม โอเคครับอีกคนนึงเขาก็ได้ไปแล้วนะครับ ของเจ้า ไอ้มันชื่ออะไรนะ ไอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟรีฟรี ฟรีฟรี ให้ฟรีครับตอนนี้ให้ฟรีเด้อจ้ะ <laughs> เฮ้ยกูบอกให้ฟรี กูบอกให้ฟรี ฟรีโอ้ยกูบอกให้ฟรีเนี่ยฟรี โอ้โหถือว่าคนนี้เขาน่าจะไม่ได้ครับเพราะน่าจะโอเค ไปคนหนึ่งครับฟรี โอเคครับผมก็แจกเจ้า เอลเอล Camerawoman หมดแล้วครับ เหลือแค่เจ้าตัวของมันชื่ออะไรนะไอ้ชื่อ
เรนเดียร์สปีกเกอร์แมน
เออเรียนเดียครับ คนหนึ่งจะโลภครับ
ลง
กูต้องแจกเรนเดียให้หมดอ่ะอ่ะไปเพื่อนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอแจกตัวทั้งหมดเลยนะครับ ที่ที่ไม่ใช้เนี่ยเนี่ย เหลืออีกไม่กี่ตัวครับ ต่อไปครับอีกคนนึง ผมก็จะได้แจกตัวเพิ่ม พี่ พี่อะไรวะ มึงใครเนี่ย
ดูว่ามันรู้จักช่องนายหรือเปล่า
เราเล่นละ เออไม่รู้จัก ไอเด็กเปรต ว่า ว่า
โอ้โห
แจกคอลลี่ไม่ใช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 ่ ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไอสัตว์กูไม่ได้แจกก่อนเลย ขอโทษได้ไหมครับอืมไม่มี ตุย แจกแล้ว แจกแล้ว โอเคเสร็จไปหนึ่งกิจครับ
ฮะในเพลงมีกี่เหรอ
โอ้ บอกว่าโอ้ยฟรีไหม โอเคกูต้องเอาเจ้าไอไททันหานี่ออก แล้วก็ตัวที่ไม่ใช้นั้นเออ แจกตัวครับต้องต้องป่าประกาศว่าแจกตัวเพราะตอนนี้ตัวทองหมดแล้วครับ ต้อง โอเค จะแจกแค่สองตัวสุดท้ายนะครับ ผมก็จะแจกแค่สองตัวสุดท้ายเออสองตัวสองตัว เฟรดี้แฟลตแบร์ เวลามีดูด้วย เออตอนนี้เหลือตัวแค่น้อยเลย แจกตัวครับแจกตัวฟรีครับแจกตัวครับ เอาน่าจะถีดหมวด แจกตัวครับ แจกตัวครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมโอเค เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะถ้าเกิดแจกให้คนนี้ตัวสุดท้ายครับ เหลือตัวสุดท้ายขอครับ โอเค เฮ้ยห้ามโลภห้ามโลภเจนครับ ติดมาดิติดมา ดี อาร์ ครับ กูเทรดให้เลย ไปตัวสุดท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวสุดท้ายในคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นั่นแหละครับกับกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ
เออ รู้แล้วนะ
<laughs> เจอสปอนนี่ด้วยบ๊ายบาย